Ohmykid กลับมาเจอเพื่อนอีกแล้วครับ วันนี้มาพร้อมกับเจ้า gari gari kun Full Trailer ของ Tomica นะครับเห็นกล่องอย่างนี้แน่นอน รถ Tomica รถเหล็กนะครับอันนี้โมเดลรหัส 123 เลขสวยเลย เป็นรถบรรทุกไอศครีมที่ลูกเราอยากได้มานานมากแล้วไอศครีมตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นนะขายตามมินิมาร์ทร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ gari gari kun เป็นเหมือนไอศครีมที่เป็น น้ำแข็งหวานเย็นมีหลายรสเลยรสพีชรสราสเบอร์รี่รสสตรอเบอรี่รสองุ่นนะครับตัวนี้เราเพิ่งได้มาเลยดูปี หน้าปกเป็นแบบนี้นะแล้วดูรถจริงนะปั๊บ นี่นะครับอาคากินะครับก็เป็นไอศครีมจากญี่ปุ่นนะเดี๋ยวนี้คงเคยได้กินกันมาบ้างแล้วแหละเพราะว่ามันก็มีรูปร่างหน้าซองเป็นแบบนี้เลยมีเจ้า gari gari kun อยู่แล้วก็ดูตัวรถนะครับ เป็นเทรลเลอร์2ตอนตอนหน้าจะเป็นตู้ยาวหน่อยนะครับตอนหลังจะเป็นตู้สั้นมี4ล้อล้อหน้ามี8ล้อนะครับรวมกัน12ล้อและตอนที่เขามาในกล่องนะครับตรงนี้มันจะไม่ได้ประกอบกันมาพอมาถึงเราประกอบใส่เข้าแบบนี้ได้นะครับแล้วก็เวลาถอดเราก็ใช้คีมแบบนี้จิ้มเข้าไปตรงนี้แล้วก็ถอดออกมาได้นะครับตัวงานโทมี่นะครับทาคาระโทมี่เนี่ย Tomica เขาจะใช้น็อตแบบนี้เห็นไหมน็อตหัวสามเหลี่ยมนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเป็นหัวแบบที่เราไม่ค่อยมีกันตามบ้านเพราะฉะนั้นเขาตั้งใจไม่ให้เรามาถอดมาแกะเองนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วเกิดอันตรายได้ รายละเอียดตัวรถนะครับเป็นรถ12ล้อด้านหน้าดูชอบมากเลยคือ เป็นรถบรรทุก Isuzu ซึ่งยี่ห้อเขาตรงเป๊ะนะดูนะ ISUZU Isuzu นะครับงานลิขสิทธิ์ถูกต้องลงสีไฟมาไฟกันชน2ชั้นตัว บังลมด้านหน้าตัว ที่ดักลมด้านหน้ามีพร้อมเป็น2ชั้นแบบนี้ครับ Isuzu ตัวใหม่บ้านเราเลยล่ะเนี่ยนี่รายละเอียดอย่างดีด้านล่างเขาจะเขียนเป็นสถานที่ผลิตนะครับนี่ทาคาระโทมี่บอกมาเลยเนาะรายละเอียดอย่างดีนะครับดูรหัสพร้อมแล้วก็นี่ ice candy นะครับก็คือเขาเปรียบเสมือนว่าเป็นลูกอมน้ำแข็งนั่นเองก็คือไอศครีมบ้านเราแล้วดู gari gari kun ด้านหน้านะครับยังเต็มอยู่ใช่ไหมเป็นไอศครีมเต็มแท่งด้านหลังแหว่งไปได้เห็นไหมรายละเอียดค่อนข้างดีมากแล้วดูไม้ไอติมก็มียี่ห้อติดด้วยนะครับงานตรงปกเป๊ะสุดๆเลยนี่แล้วก็ตัวยี่ห้อเขานะแบบที่บอกนะครับพอญี่ปุ่นงานถูกลิขสิทธิ์ยี่ห้อไอติมก็มานะครับด้านหลัง ประตูเป็นแบบนี้นี่นะครับประตูด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นี่นี่นี่เป็นรูป gari gari kun อยู่ด้านนี้ก็มี gari gari kun นะครับไม่ใช่แบบเนียนๆมีแค่ด้านหลังด้านเดียวนะมีหมดเลยนี่ นี่เห็นไหมมีครบทุกด้านนะครับแล้วก็ตรงตู้ทำความเย็นด้านหน้ามีเป็นรูปหัวเล็กๆตรงนี้อยู่ด้วยนะครับตัวนี้ได้มาในราคา420 บาทใครอยากได้เรารีวิวให้ดูแล้วก็ไปหาซื้อกันได้นะครับหาไม่ยากเหมือนเป็นรุ่นที่ขายไม่ค่อยดีนะเพราะว่าในบ้านเราไอติมตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดังนะครับแต่ลูกเราอยากได้มานานแล้วก็เฮ้ยพอเอามาเล่นพอแกะมาดีมากเลยนะมันยาวมากนะครับดู ความยาวนะความยาวประมาณสักนี่18 เซนเลยนะตัวนี้ก็ถือว่าคันใหญ่อยู่สำหรับทาคาระโทมี่ Tomica นะครับใครอยากได้ก็ลองไปหาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Ohmykid ด้วยนะครับขอบคุณครับ